สวัสดีครับช่างหมูสปริงแข็งโป๊กครับวันนี้นะครับผมเอาใจสายช่างทำสปริงแม่พิมพ์หน่อยวันนี้มีพี่สมบูรณ์สิทธิโชคนะครับเขาบอกว่า ม้วนสปริงให้หน่อยครับ เป็นสปริงดันลวด 3.5 นะครับรูใน 28 มิลช่องห่าง 8 มิลนะครับแล้วก็ยาว 240 มิลเป็นสปริงแม่พิมพ์นะครับเขาจะไปกดลงนะครับเส้นเดียวช่างหมูก็รับทำนะครับ ถ้าราคามันได้ช่างหมูก็ทำนะครับก็ไปดูวิธีการทำเลยครับให้ช่างเล็กเขาทำให้ดูไป พี่นี่ได้เท่าไหร่พี่
6,000
6,000 พอดีเหรอ ใช่ปะ
ใช่ เสร็จแล้ว
ได้ครึ่งมิลได้ไหม
นี่ครับ ก็สำเร็จไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ สปริงแม่พิมพ์นะครับ ก็ลูกค้าคนไหนสนใจสปริงแม่พิมพ์ ก็ทักมาหาช่างหมูสปริงได้นะครับ สปริงแม่พิมพ์รับทำได้หมดนะครับยกเว้นนะครับยกเว้นลวดแบนนะครับสปริงลวดแบนนะผมไม่ได้รับทำนะครับผมทำแต่สปริงลวดกลมนะครับอ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูสปริงให้ด้วยนะครับ